จากที่ผมโพสต์คลิปเทรด forex ไปก่อนหน้า ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาว่า สามารถใช้เทคนิค FVG กับ MACD มาเทรดใน Olymp Trade ได้หรือไม่ เดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำตอบให้นะครับ และช่วงสุดท้ายจะมีรางวัลมาแจกด้วยนะ ยังไงเดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M Trader Trick อยู่กับผม @M นะฮะ ก่อนอื่นผมอยากให้ได้ดูผลลัพธ์ที่เทรดมากันก่อน ก็คือเทรดไปทั้งหมด 8 ออเดอร์ บวกกำไรมา 384 เหรียญ หรือว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยณปัจจุบันนี้นะก็ประมาณ 13,000 กว่าบาทกับเทคนิคแนวทางในคลิปวิดีโอนี้ โดยก่อนที่เราจะไปดูวิธีการว่าต้องทำยังไงบ้างสำหรับเพื่อนๆคนใหม่นับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปแรกผมลืมบอกไปว่าแพลตฟอร์มที่ผมใช้วันนี้นับก็จะเป็นของ Olymp Trade นะครับก็สามารถดูได้ที่ลิงก์รายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าที่คอมเมนต์ปักหมุดเมื่อเพื่อนๆกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วนะครับก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ก็กดเข้าร่วมตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อย ก็สามารถสร้างบัญชีเทรดได้แล้วนั่นเองโอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะมีบัญชีเทรดแล้วนะเมื่อล็อกอินมาครั้งแรกนะครับก็จะเจอลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานผ่านมือถือก็สามารถเทรดได้เหมือนกันก็จะมีในส่วนของแอป Olymp Trade นะสามารถโหลดผ่าน App Store แล้วก็ล็อกอินเข้ามาได้เหมือนกันเลยโดยทีนี้เรามา set up ตั้งค่ากราฟแล้วก็ในส่วนของ indicator กันก่อนถ้าเพื่อนๆเปิดมาครั้งแรกนะครับก็จะเจอกับกราฟเส้นหรือว่ากราฟแผนภูมิลักษณะแบบนี้ก็ให้เปลี่ยนตรงนี้เป็นกราฟแท่งเทียนซึ่งเราก็จะใช้ในส่วนของกราฟแท่งเทียนในการเทรดเป็นหลักนั่นเองหลังจากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นิดนึงนะฮะเปลี่ยนจาก 5 วินาทีเป็น 5M หรือว่าเราจะใช้แท่งเทียน 5 นาทีในการเทรดเป็นหลักนั่นเองนะครับทีนี้ให้มาเซตในส่วนของ indicator นะฮะก็ให้มาเลือกตรงนี้การวิเคราะห์เชิงเทคนิคเลือกไปที่หัวข้อ Oscillator แล้วก็จะเจออันแรกเลยนะครับ MACD ให้คลิกเข้าไปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ติ๊กเลือกแล้วก็เราจะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้นะฮะผมก็จะเปลี่ยนในส่วนของสีนะครับอันแรกตรงนี้เลยนะครับผมจะใช้เป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ในส่วนของ Signal ตรงนี้นะผมจะใช้เป็นลักษณะสีม่วงออกฟ้านั่นเองนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับในส่วนของ Histogram ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนใช้ในส่วนของออกสีประมาณนี้สว่างๆหน่อยนะครับแล้วก็จะเลือกเป็นอันที่2นะครับอันที่เป็นแผนภูมิลักษณะแบบนี้นะก็ติ๊กเลือกได้เลยนะครับเราก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้แล้วนั่นเองนะครับหลังจากที่เราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเราจะใช้ในส่วนของ MACD นี้ในการเทรดยังไงกันนะฮะ โดยก่อนอื่นนะเรามาทำความเข้าใจ Fair Value Gap หรือว่า FVG กันก่อนนะซึ่งผมก็จะให้เป็นพระเอกหรือว่าไฮไลท์สำคัญในคลิปนี้เลยซึ่ง FVG นะครับเอาสั้นๆเลยนะก็คือช่องว่างของราคาในแท่งเทียนหรือว่าสภาวะ imbalance ความไม่สมดุลของแรงซื้อแล้วก็แรงขายในขณะนั้นโดยจะประกอบไปด้วย 3 แท่งเทียนก็คือแท่งที่ 1 แท่งที่ 2 และแท่งที่ 3 ซึ่งแท่งที่ 2 จะต้องมีเนื้อเทียนที่ไม่ติดไส้แท่งที่ 1 และแท่งที่ 3 แบบนี้ก็จะเรียกว่า FVG ที่สมบูรณ์ โดย FVG นะครับจะมีสีเดียวกัน หรือว่าแท่งที่ 1 และแท่งที่ 3 จะเป็นคนละสีก็ได้หมดนะ ขอแค่แท่ง 2 มีช่องว่างของราคาก็พอนะครับ ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆดูรูปนี้ประกอบก็คือ pattern ที่ใช้ในการเทรดในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ โดยรูปทางซ้ายมือนะครับก็จะเทรดในช่วง FVG up 10 หรือว่าช่วงขาขึ้นนั่นเอง รูปด้านขวามือนะครับก็จะใช้เทรดช่วง FVG down 10 หรือช่วงที่กราฟเป็นเทรนขาลงนั่นเอง ก็ให้เพื่อนๆจำ pattern นี้เอาไว้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ pattern เทรดขาขึ้นกันก่อนนะว่าต้องดูอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องหาในส่วนของกรอบ FVG ให้เจอก่อนนะฮะ หลังจากที่เราเจอกรอบ FVG แล้วนะครับ ก็ให้สังเกตในส่วนของกรอบ FVG นั้นๆนะครับว่ามีในส่วนของเส้นราคา grid อยู่ด้วยหรือไม่นะครับซึ่งในส่วนของเส้น grid นี้นะครับก็คือในส่วนของโซนราคาที่มีแรงนะครับมักจะลงท้ายด้วยเลข0นะครับหรือว่าจำนวนเต็ม ซึ่งก็เป็นโซนจิตวิทยาของกราฟนะครับที่ราคาอาจจะเด้งก่อนเสมอๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะใช้อ้างอิงในกรอบ FVG ด้วยนั่นเองนะฮะอย่างที่ 2 เลยนะครับให้เพื่อนๆสังเกตในส่วนของ histogram MACD นะต้องไปในทิศทางเดียวกับแท่งที่เกิด FVG นะอย่างในตัวอย่างนี้นะครับผมก็ตีกรอบให้ชัดเจนนะครับแท่งที่เกิด FVG ก็คือแท่งนี้นะแล้วก็เพื่อนๆเห็นลูกศรไหมครับในส่วนของ histogram นะครับก็อยู่ด้านบนเลข0นะครับหรือว่าเหนือเลข0ขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะก็ถือว่าเป็นการ confirm ในส่วนของแนวโน้มของแรงซื้อนั่นเองนะฮะอย่างที่3นะครับเมื่อองค์ประกอบครบแล้วนะเราก็สามารถวางออเดอร์นะครับหรือว่า pending order รอเอาไว้ได้เลยนะครับตรงในส่วนของราคาเส้น grid ในกรอบ FVG นะฮะโดยส่วนตัวนะครับผมก็จะกำหนดระยะเวลาเทรดประมาณ 3 นาทีนะครับที่ผมใช้งานอยู่นะก็เหมือนกับในตัวอย่างนี้เลยนะครับผมก็รอให้กราฟลงมารับออเดอร์ตรงบริเวณที่เรา pending เอาไว้ก่อนหน้านี้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรูปแบบในการเทรดขึ้นนะครับหรือว่า up trend นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรูปแบบในการเทรดลงกันบ้างนะครับว่าจะเหมือนกันไหมนะฮะสำหรับการดู pattern ขาลงนะครับก็ดูคล้ายกับ pattern ขาขึ้นเมื่อกี้เลยนะครับเพียงแค่สลับด้านกันเท่านั้นเองนะก็คืออย่างแรกนะครับเมื่อเปิดกราฟมานะครับเราต้องหากรอบ FVG ให้เจอก่อนนั่นเองนะฮะหลังจากที่เราเจอในส่วนของกรอบ FVG แล้วนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูนะว่ามันมีในส่วนของราคาเส้น grid หรือไม่นะฮะอย่างในภาพตัวอย่างนี้นะครับผมเจอ FVG นะครับแล้วก็ด้านใน FVG มีในส่วนของเส้น grid นะฮะทีนี้ผมก็ดูอย่างที่ 2 ประกอบนะครับก็คือในส่วนของ MACD histogram นะฮะซึ่งตอนนี้นะครับในส่วนของ histogram นะครับก็อยู่ด้านล่างเลข0ลักษณะแบบนี้เลยนะแล้วก็แท่งที่ก่อให้เกิด FVG นะครับก็ตรงกับ histogram ที่อยู่ด้านล่างเลข0ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการ confirm แรงขายที่ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะเมื่อองค์ประกอบทุกอย่างครบแล้วนะครับอย่างที่3นะผมก็ทำการวาง pending ราคาตรงบริเวณราคาเส้น grid ลักษณะแบบนี้เลยนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยกราฟนับก็ได้ขึ้นไปรับออเดอร์ลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วก็มีการย่อกลับลงมานะครับทำให้สามารถชนะไปได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรูปแบบในส่วนของการใช้ FVG แล้วก็ MACD ในการเทรด downtrend นะครับหรือว่าซื้อลงนั่นเองนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของออเดอร์จริงกันบ้างนะครับสำหรับคู่นี้นะเปิดกราฟมานะครับผมก็เห็น FVG แล้วแหละนะครับก็คือในส่วนของบริเวณตรงนี้นะฮะแล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่ามันมีในส่วนของเส้นตารางกิจหรือไม่นะฮะจังหวะนี้นะครับก็มีนะครับในส่วนของบริเวณตรงนี้เลยนะครับก็ตรงกับ 1.27950 นะฮะผมก็ทำการวาง pending order รอเลยนะครับก็ตั้งตัวเลขหรือว่าราคาเปิดนะตามที่เราคาดการณ์ในส่วนของเส้นตารางกิจตรงนี้นะฮะก็ตั้งไว้ที่3นาทีนะครับทีนี้ผมก็ไม่อยากรอให้เสียเวลานะครับผมก็ไปหาคู่ใหม่ในการเทรดนะครับแล้วก็มาเจอคู่นี้นะครับกราฟนะก็เข้ากับ pattern ในการเทรดของเราเลยนะฮะก็มีในส่วนของ FVG ชัดเจนเลยนะครับแท่งที่2นะฮะมีช่องว่างของราคานะฮะแล้วก็ในส่วนของกรอบ FVG นะมีในส่วนของเส้นราคากิจอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับกราฟนะก็เหมือนกับว่าจะขึ้นไป test ในส่วนของราคากิจเลยนะผมก็รีบเลยนะก็รีบตั้งในส่วนของราคาเปิดเอาไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็กดลง pending order รอแบบนี้เลยนะฮะซึ่งคู่นี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะรอดูเลยนะครับว่าสามารถขึ้นมาแตะในส่วนของราคาเปิดที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่นะฮะก็อีกนิดเดียวนะครับจะขึ้นมาแล้วโอเคเรียบร้อยนะครับก็ขึ้นมาแตะในส่วนของราคาเปิดที่ผมตั้งไว้ก็ตั้งไว้ที่50เหรียญนะครับระยะเวลาในการเทรดนะก็ประมาณ3นาทีนะฮะอันนี้นะครับก็คือตัวอย่างเทรดขาลงนะที่เพื่อนๆได้เห็นไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือคู่นี้เลยนะฮะในส่วนของ FVG นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะแล้วก็ในส่วนของ Histogram MACD นะครับก็อยู่ใต้ศูนย์ลักษณะแบบนี้นะครับก็ตรงกับแท่งที่เกิด FVG ด้วยนะครับดังนั้นผมก็ทำการตั้ง pending order รออย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนี้เลยนะฮะแต่เพื่อนสังเกตนิดนึงนะครับสำหรับจังหวะนี้นะครับก็พิเศษหน่อยนะก็มีการเกิด FVG 2 กรอบเลยนั่นเองนะฮะซึ่งกรอบด้านบนนะครับก็คือกรอบแรกแล้วก็กรอบด้านล่างนะครับที่ผมใช้เทรดอยู่นี้เนี่ยก็เป็นกรอบที่2นะครับถ้าเพื่อนๆเจอลักษณะแบบนี้นะครับให้ใช้กรอบเทรดกรอบที่2นะครับหรือว่ากรอบล่าสุดที่เกิด FVG นั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของออเดอร์นี้นะเดี๋ยวเรามารอดูกัน โอเคสำหรับคู่นี้นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะกราฟนับก็สามารถลงมาปิดด้านล่างในส่วนของเส้นกิจของเราได้นะฮะแล้วก็เพื่อนๆสังเกตนิดนึงนะฮะก็เป็นคู่ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมวาง pending order sell เอาไว้นะครับก็คือคู่ GBP USD นะครับผมก็ไม่ได้ไปเฝ้าจอเนาะกราฟนับก็สามารถขึ้นไปแตะในส่วนของจุดเปิดของเรานะแล้วก็ทำการลงมาปิดชนะลักษณะแบบนี้เลยนะฮะผมก็เอาประวัติมาให้ดูนะครับก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับ2ออเดอร์นี้มาเรามาดูจังหวะนี้กันต่อนะครับเปิดกราฟมานะผมก็วางในส่วนของกรอบ FVG รอเอาไว้ก่อนเลยนะฮะโดยที่จังหวะนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะในกรอบ FVG นะครับก็มีในส่วนของราคาเส้นกิจเอาไว้อยู่นะก็คืออยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะฮะผมก็จะตั้งในส่วนของ pending order buy นะครับก็คือตรงกับราคา 102.200 นั่นเองนะฮะก่อนที่จะตั้งราคาในส่วนของเส้น grid นะครับผมก็เห็นแล้วแหละในส่วนของ histogram MACD นะครับก็ตรงกับเงื่อนไขนะฮะอยู่ตรงกับแท่งที่เกิด FVG พอดีเลย ก็ถือว่าครบเงื่อนไขในการวาง pending order ฝั่งขา buy นั่นเองนะครับก็หลังจากที่วาง pending order เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่อยากเสียเวลานะฮะก็หาคู่เทรดต่อไปเลยนะฮะแล้วก็มาเจอคู่นี้ USD JPY นะฮะเปิดกราฟมานะครับผมก็วางในส่วนของราคาเปิดเอาไว้เลยนะฮะก็ 144.700 นะครับก็วาง pending order นะครับฝั่งขาขึ้นนะฮะก็มีในส่วนของการเกิดกรอบ FVG ลักษณะแบบนี้นะฮะในส่วนของแท่งที่2นะครับแล้วสังเกตดูนะในกรอบ FVG นะประกอบไปด้วยเส้น grid นะครับก็คือเส้นที่ผมเพิ่งวาง pending order ไปก่อนหน้านี้นะฮะก็คือบริเวณตรงนี้เลยนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในกรอบ FVG อยู่นะแล้วก็มาดูในส่วนของ histogram MACD นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับดูด้วยตาเปล่านะก็อยู่ด้านบนเลข0นะครับแล้วก็ในส่วนของแท่งที่ก่อให้เกิด FVG นะก็มีการตรงกับแนวโน้มแรงของ MACD ด้วยนะครับก็ถือว่าครบแล้วก็ตรงเงื่อนไขในการวาง pending order นะครับ
A few minutes later.
โอเคสำหรับ 2 คู่นะครับที่ผมวาง pending order ไปก่อนหน้านี้นะฮะก็คู่ USD JPY นะครับกราฟนะครับก็ลงมาเกี่ยวออเดอร์ของผมนะครับแล้วก็ดีดขึ้นไปนะก็สามารถชนะมาได้นะครับตามประวัติกราฟที่ผมแสดงให้เพื่อนๆเห็นในตอนนี้เลยนะฮะผมก็ไม่ได้เฝ้ากราฟเนาะก็วาง pending order เสร็จนะครับก็ไปทำอย่างอื่นนะฮะแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับที่เราวางไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือคู่ CAD JPY นะฮะก็เหมือนกันเลยนะครับกราฟนะก็สามารถลงมาแตะออเดอร์ของเราได้นะครับแล้วก็ทำการดีดตัวขึ้นไปลักษณะแบบนี้เลยนะเพื่อนๆสังเกตดูในส่วนของประวัติตรงนี้นะครับก็ถือว่าสวยงามทั้ง2ออเดอร์เช่นกันนะครับเป็นไปตามเงื่อนไขของการเทรดทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับก็เป็นออเดอร์ตัวอย่างในการเทรดขาขึ้นเนาะก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไปก่อนหน้านี้เลยนะครับหลังจากที่ทุกอย่างเข้าเงื่อนไขแล้วนะครับทั้งในส่วนของ FVG แล้วก็ในส่วนของ Histogram MACD นะผมก็วางในส่วนของ pending order ขา buy เอาไว้ตรงเส้น grid นะครับแล้วก็ทีนี้การนะครับก็มีการพุ่งขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะก็ทำให้ออเดอร์นี้นะครับก็สามารถชนะมาได้นะฮะออเดอร์นี้นะครับก็เป็นออเดอร์ฝั่งขา buy เช่นกันนะครับก็ทำการกดเทรดขึ้นก่อนเลยนะฮะเพราะว่าจังหวะนี้นะครับวางในส่วนของ pending order ไม่ทันนะฮะในส่วนกราฟนะครับก็มีการดีดลงมาค่อนข้างแรงนิดนึงนะก็สามารถทะลุในส่วนของเส้น grid ลงมาได้นะครับแต่ยังไม่ผ่านในส่วนของกรอบ FVG ตรงนี้นะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ดูในส่วนของ histogram MACD ประกอบนะครับจังหวะนี้ก็ถือว่าอยู่ด้านบนเลข0นะครับแต่แรง histogram นะมีค่อนข้างน้อยนะฮะสังเกตดูนะถ้าในส่วนของ histogram นะมีแรงเยอะเนี่ยก็จะมีในส่วนของขีดที่ยาวๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าแรงตรงนี้เนี่ยกำลังสู้กันอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเทรดจริงนะแล้วก็เจอกรณีแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆรอดูในส่วนของ histogram MACD ให้มันชัดเจนก่อนก็ได้นะครับอย่างจังหวะนี้เนี่ยถามว่าเทรดได้ไหมมันก็เทรดได้นะฮะแต่มันก็มีความเสี่ยงนิดนึงนะครับผมก็รับในส่วนของความเสี่ยงตรงนี้ได้นะฮะก็กดเข้าออเดอร์นะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะฮะแล้วก็กำหนดระยะเวลาในการเทรดนะครับที่3นาทีนั่นเองนะฮะ เรามาดูจังหวะนี้กันต่อนะครับหลังจากที่เปิดกราฟมานะฮะผมก็เห็นในส่วนของ FVG แล้วแหละนะฮะแล้วก็วางในส่วนของเส้นด้านบนแล้วก็เส้นด้านล่างรอลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็จะได้ในส่วนของกรอบ FVG ลักษณะแบบนี้แล้วนะฮะแล้วทีนี้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับในกรอบ FVG นะมีในส่วนของเส้นตารางกิจด้วยนั่นเองนะครับก็ตรงกับ 1.10400 เองนะครับผมก็ทำการวางในส่วนของราคาเอาไว้ลักษณะแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เพื่อนๆสังเกตดูในส่วนของ Histogram MACD ด้วยนะซึ่งจังหวะนี้ก็ตรงกับเงื่อนไขเลยนะครับ Histogram นะครับก็อยู่ด้านล่างเลข0นะครับแล้วก็แท่งที่ก่อให้เกิด FVG ตรงนี้นะครับก็ตรงกับ Histogram ตรงนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขในการเทรดขาลงนั่นเองนะครับซึ่งออเดอร์นี้นะครับผมก็วางช่วงประมาณ5ทุ่มเลยนั่นเองนะครับผมเริ่มเทรดนะครับหรือว่าหากราฟเนี่ยก็ประมาณหลังทุ่มครึ่งนะครับซึ่งก็เป็นช่วงที่ในส่วนของตลาดอเมริกาตลาดยุโรปเปิดนะครับก็ถือว่ามี volume ที่ค่อนข้างสูงนะส่วนใหญ่นะผมก็จะชอบเทรดเวลาประมาณนี้นะฮะจนไปถึงประมาณเที่ยงคืนนะวันไหนที่สามารถปิดงานได้เร็วนะหรือว่าถึงเป้าก่อนประมาณ4ทุ่มเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่าหลังประมาณ4ทุ่มครึ่งเนี่ย volume นะมันก็จะเริ่มหายไปแล้วนั่นเองนะครับอย่างในจังหวะนี้หลังจากที่วางในส่วนของ pending order เอาไว้ตรงนี้นะฮะผมก็นั่งรอแล้วแหละนะฮะ
A few minutes later.
ซึ่งหลังจากที่นั่งรอมาสักพักใหญ่ๆนะครับกราฟนะครับก็เหมือนกับว่าจะขึ้นมาแตะในส่วนของกรอบ FVG ตรงนี้นะแล้วก็สามารถขึ้นมารับในส่วนของออเดอร์ที่เราวางตรงบริเวณเส้นกิจก่อนหน้านี้ได้นั่นเองนะครับหลังจากขึ้นมารับแล้วนะฮะกราฟนะฮะก็มีแรงค่อนข้างสวิงนะครับผมก็นั่งรอดูนะฮะว่าจะเอายังไงต่อนะฮะจนลักษณะกราฟแท่งนี้เนี่ยก็สามารถทะลุขึ้นไปได้เหนือในส่วนของออเดอร์ของผมลักษณะแบบนี้เลยนะครับซึ่งเวลาตอนนี้เนี่ยก็เหลือประมาณ2นาทีกว่าๆนะครับก่อนที่จะหมดแท่งนี้นะฮะผมก็คิดว่าออเดอร์50 ดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่แพ้ค่อนข้างสูงนะผมก็ทำการ เพิ่มในส่วนของ Martingale นะครับเป็น125 ดอลลาร์นะในการแก้ไม้รอบนี้นะฮะก็กดลงไปนะครับโดยก็กำหนดระยะเวลานะครับให้จบภายในแท่งนี้นะครับหรือว่าประมาณ2นาทีนั่นเองนะฮะก็หลังจากที่กดเทรดลงเรียบร้อยแล้วนะครับกราฟนะก็มีการสวิงไปมาอยู่นั่นเองนะครับจนสุดท้ายนะครับกราฟนะก็มีการย่อลงมาต่ำกว่าในกรอบ FVG นะครับก็ส่งผลทำให้ออเดอร์แรกของผมเนี่ยที่วางบริเวณเส้นกิจตรงนี้เนี่ยสามารถชนะไปได้อย่างงดงามเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ไม้125 ดอลลาร์นี้นะครับก็ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะก็ถือว่าเป็นโบนัสเพิ่มเติมนะครับที่ได้นั่งรอดูจังหวะนี้นะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะสามารถชนะมาได้นะฮะซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีก1วันนะครับที่เป็นไปตามเทคนิค 100% เลยนั่นเองนะฮะสามารถปิดบวกได้ทุกออเดอร์นะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปในวันนี้เพื่อนๆคงได้เห็นไอเดียแล้วก็แนวทางการใช้เทคนิค FVG แล้วก็ MACD ในการเทรดแล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ผมอาจจะแค่โชคดีกราฟเป็นไปตามเทคนิคสามารถชนะได้ทั้งหมด 100% แต่มันก็ไม่ได้แบบนี้ซะทุกวันนะ มันก็ต้องมีวันที่พลาดแล้วก็วันที่ติดลบ หรือว่าวันที่มีออเดอร์แพ้บ้างชนะบ้างปะปนกันไปนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาของการเทรดนะฮะ และอีกอย่างที่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับ ไม่มีเทคนิคไหนที่สามารถชนะตลาดได้ 100% นะครับ อย่างเทคนิคที่ผมมาแชร์ในวันนี้นะครับ ก็มี win rate อยู่ที่ประมาณ 75% นะฮะ ซึ่งมันก็มีข้อดีนะครับตรงที่เงื่อนไขมีไม่เยอะนะฮะ ก็คืออย่างแรกนะครับ ถ้าเราหาในส่วนของกรอบ FVG เจอนะ แล้วก็ในกรอบ FVG นั้นมีแนวเส้นกิจราคาอยู่นะ เราก็แค่ไปมองในส่วนของ MACD Histogram ประกอบนะครับ ก็สามารถวางออเดอร์เทรดได้แล้วนั่นเองนะครับ แต่มันก็จะมีข้อเสียบางอย่างนะครับ ที่ส่วนตัวผมก็รับได้นะ ก็คือจะรอนานนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดกรอบ FVG นั้นๆแล้วนะครับ ในกรอบนั้นเนี่ยไม่มีในส่วนของแนวเส้นกิจราคานะ เราก็ไม่ได้เทรดจังหวะนั้นนะฮะ แล้วก็บางทีนับเกิดกรอบ FVG แล้ว แล้วก็มีเส้นกิจเรียบร้อยแล้ว แต่ในส่วนของ Volume Histogram ไม่ได้นะครับ หรือว่า Volume น้อย หรือว่า Volume ที่เกิดสลับฟันปลานะครับ เกิดช่วง sideway นะ เราก็จะไม่เทรดนะครับ เพราะว่าในส่วนของแรง Histogram นะครับก็ไปคนละทางกันกับกราฟ เราก็จะไม่ใช้เทรดนะฮะแล้วก็ข้อควรระวังข้อเดียวเลยนะครับที่ผมเจอบ่อยๆนะ เวลาที่กราฟทะลุในส่วนของแนว FVG นั้นแล้วนะครับ หรือว่าโดนทำลาย FVG กรอบนั้นแล้วนะครับ เราจะไม่ใช้เทรดเด็ดขาดนะครับ ผมเคยลอง test ในส่วนของกรอบ FVG ที่ใช้แล้วนะครับ ส่วนมากนะครับจะทะลุไปเลยนะ จะไม่มีในส่วนของแรงรับหรือว่าแรงต้านนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีในส่วนของราคาเส้นกินเนี่ย ถ้าเกิดว่าโดนทำลายไป 1 ครั้งแล้วนะครับ เราจะไม่ใช้เทรดแล้วนั่นเองนะฮะ เราก็จะมองหาในส่วนของ FVG อันใหม่ที่มีเงื่อนไของค์ประกอบครบเท่านั้นนะครับในการเทรดครั้งต่อๆไปนั่นเองนะครับ ดังนั้นใครที่อยากใช้แนวทางเทคนิคนี้ลองนำไป backtest กันก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมมีกลุ่ม Signal Alert แจ้งเตือนเทคนิค FVG โดยเฉพาะก็จะมีทั้งคู่เงินทองคำคริปโตสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังเริ่มต้นแล้วยังหา FVG ยังไม่เป็นยังไม่คล่อง แล้วอยากเทรดเหมือนที่ผมเทรดในคลิปวันนี้ ก็สามารถทักมาขอเข้าร่วมกลุ่มได้ที่ Line Official ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้นะครับ และพิเศษสุดๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตอนนี้ขอ 10 คนแรกเท่านั้นเพียงคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับเทคนิคในวันนี้ หลังจากนั้นแคปหน้าจอคอมเมนต์ตัวเองนะครับ ทักหาแอดมินที่ LINE Official เดียวกันเลย ก็จะได้เข้ากลุ่มแบบฟรีๆทันทีเลยนั่นเอง รีบหน่อยนะครับ กลุ่มนี้นะผมก็ตั้งใจทำมากๆ ให้สำหรับคนที่อยากเทรดแนวทางนี้จริงๆ ต้องบอกก่อนว่ามันมีมูลค่านะครับ ผมจ้างคนเขียนโค้ดมาเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มนี้เลยนะ ก็หลักหมื่นกลางๆ ผมก็เลยขอคัดคนที่อยากจริงจังกับเทคนิคนี้จริงๆนะครับ ก็สุดท้ายนี้หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ก่อนจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนั่นเอง แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ